เด้อพี่น้องเอ้ยเลือดจะแม่นแตนนะพี่น้อง มามา มากินนำกันพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บักม่วงเบาพ่อแม่พี่น้อง ข่อยบ่อยากเบ้าบ่อยากอ่อนบ่อยากเบ้าบ่อยากสัตว์เลยพี่น้อง มามา กินนำกันพี่น้องกินนำกัน สุดยอดเลยพี่น้อง อืม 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 มามามา อืม แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ อืม ปลูกหยังได้กินอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง พี่สมกะ ย่างออกมาสวน ก็ได้บักพริกพ่อแม่พี่น้อง ได้บักพริกเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ เมื่อย่ำได้ก็กินย่ำนั่นพ่อแม่พี่น้อง ทาครีมกันแดดหลายๆพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแดดบ้านเฮามันฮ้อนฮ้อนตอนนี้พี่น้องเอ้ย พี่สมก็เลยว่า ออกมาสวนเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ถือโอกาสมากินบักม่วงนะพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินนำกันพี่น้องแซ่บๆ หืมเปรี้ยว บักม่วงเบาจะออกก่อนหมู่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามะม่วงเบาเนี่ย เขาจะเป็นมะม่วงออกก่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ แซ่บพ่อแม่พี่น้อง ผล พี่น้องเอ้ยบ่ต้องเบาฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย นะ สองพวงสามพวงพ่อแม่พี่น้อง ปูดเลิศสแม่นแตนพ่อแม่พี่น้อง อันนี้พวงหนึ่งก็ได้กิโลหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะ ผู้ใดบ่ทันมีก็หามาปลูกได้อพี่น้องเด้อ สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเขาจะเป็นลูกดกมากๆนะคะเพื่อนๆดกมากๆแล้วเราก็ อ่า หน่วยใหญ่สมบูรณ์แต่ว่ายังบ่ทันเข้าฟักเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง แล้วเวลาเรากินเปรี้ยวอืมกรอบแซ่บพ่อแม่พี่น้องถ้าอยากจะให้อร่อยจริงๆก็ให้เอาไปแช่น้ำก่อนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อเอาน้ำแข็งใส่น้อยๆแล้วเขาก็จะกรอบนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ พี่สมกะ มาเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องมา เดี๋ยวจะพาเบิงพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิงเดี๋ยวจะพาเบิงพี่น้องเว้ย ลงแล้วพี่น้องเอ้ย มา หายเอียงแล้วพี่น้อง เห็นบ่คะ สุดยอดเลยเซเมนตันเลยพี่น้องขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อค่ะ พี่น้อง ผู้ใดมักก็แชร์ให้แน่